26 มิถุนาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 475 ยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC ฮะพบกันคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 26 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2567 EP ที่ 475 FC ฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP นี้เนาะก็มีทั้งเหรียญยังได้รับความนิยมแต่ยอดจำนวนการผลิตก็อยู่ระดับปานกลางโอเคนะเราจะเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมฮะยอดจำนวนการผลิตเยอะแต่ยังมีการซื้อขายกันได้แน่นอนฮะ FC ฮะเหรียญที่ได้รับความนิยมแต่ถ้ามียอดจำนวนการผลิตเยอะเนี่ยราคาเขาก็จะไม่มีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนกันอยู่แล้วเนาะ FC ฮะ นี่คือรายการเหรียญอ่ะถ้าหากเป็นเหรียญเด็ดๆก็มีกันบ้างเหรียญละหลายร้อยอะไรประมาณนั้นอาจจะถึงหลักพันบ้างอะไรบ้าง ไม่เสียเวลา FC เนาะป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าเริ่มแบ่งปันเลยดีกว่าเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปวันนี้ป.ปลาจะไล่ลวดไปเลยนะเหรียญง่ายๆ <laughs> จะได้ไม่กินเวลากันเอาอย่างด้านบนสุดฮะ FC ฮะวันนี้เราเปิดตัวด้วยเหรียญ10 บาท2สี สวยงาม FC ฮะปีพ.ศ. 2544 ใครอยากได้เหรียญละ18 บาทเท่านั้นเอง เดิมๆ FC ฮะเดิมๆเหรียญละ18 บาทนะโอเคไหมหลังจากนั้นขยับมาปีพ.ศ. 2543 เหรียญละ20 บาทเดิมๆ FC ฮะวันนี้บอกเลยว่าผ่านการใช้งานเดิมๆนะโอเคเนาะจบจาก2พ.ศ. เราขยับมาดูปี34 FC ฮะปีพ.ศ. 2534 และปีพ.ศ. 2542 ใครอยากได้เหรียญละ40 บาทเดิมๆ FC ฮะสภาพผิวเดิมๆหลังจากนั้นเราขยับมาดูฮะ1 บาทปีพ.ศ. 2520 เรือหงส์ใครอยากได้เหรียญละ3 บาทเท่านั้นเอง FC ฮะ คมชัด สวยงาม ประมาณนี้แหละเอาผ่านการใช้งานแต่ว่าเขายังคมชัดและสวยงามอยู่เนาะหลังจากจบ1 บาทเรือหงส์เราขยับมาดู1 บาทครุฑปี17กันบ้าง FC ฮะ สภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าต้องยอมรับว่าความคมชัดเขาก็แม่นยำพอสมควรเอาสังเกตดูเอา FC ฮะเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองนะเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองสำหรับ1 บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 สภาพอยู่ที่เหรียญละ25 บาทหลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนิกเกิลน้ำลุง เหรียญละ5 บาทเท่านั้นเองวันนี้มีมาสภาพเดียวเหรียญละ15เหรียญละ5 บาทเท่านั้นเอง FC ฮะนิกเกิลน้ำลุงเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะจบละครั้นั้นมาดูฮะเหรียญ วางกันปลาปลายต่อคิวไว้ FC ฮะเอานี่คือ1บาท1บาทที่สมเด็จย่าไม่ผ่านการใช้งานฮะเหรียญละ8บาท นะพอมา1บาทที่เขาควายนี่แหละ FC เรียกกันแบบนี้เนาะก็เหรียญหนึ่งก็จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละ10บาทเอาไปก่อนไม่ผ่านการใช้งานนะฮะหลังจากนั้นมาดูหน้าเหรียญ5บาท FC ฮะหน้าเหรียญ5บาทใครอยากได้หน้าหลังแบบนี้5บาทที่ระลึกเหรียญละ13บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะ ขยับมาดู5บาทที่ลึกก็มีอีก2วันละ FC ฮะแบบนี้ใครอยากได้เหรียญละ25บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ25บาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะวันนี้เราจะไปกันเลยแล้วก็มาดูเหรียญนะเอาใครอยากได้เอาเหรียญละ18บาทไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะเดี๋ยวป้าให้ดูเหรียญก่อน FC นี่เขาก็อยู่ในโหมดเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะเนาะFC ฮะตรงนี้25อันนี้ป้าขอ20บาทแล้วกันป้ามาผ่านดูกล้องแล้วนะอันนี้ขอ20บาทแล้วกันนะเฉพาะวันนี้เนาะเฉพาะวันนี้ดูจากสภาพแล้วอ่ะ จบ FC ฮะเราขยับกันเลยปอปารู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวนอนน้อยนอนน้อยเจอพิษฝนบ้างความร้อนบ้าง FC ฮะรู้สึกขั้นตัวเช้าต้องกินยาพาราไปเลยเสียงอาจจะอ่อยๆนิดนึงนะฮะ โอเค FC นี่คือเหรียญ2บาทกาญจนาภิเษกแล้วก็เหรียญ2บาทงานปีต้นไม้ควบคู่เคียงคู่กันมา FC ฮะ2บาทกาญจนาภิเษกเหรียญละ15บาทเท่านั้นเองแล้วเราขยับมาดูปีต้นไม้วันนี้ขอ FC ฮะเหรียญละ30บาทเท่านั้นเองนะราคาเหรียญในช่องของปาปานั้นปาปาจะใช้กล้องส่องดูเหรียญเลย FC ฮะวันนี้สภาพอยู่ระดับนี้เนาะระดับโน้นเนาะแต่ถามว่าปาปาจะพลาดบ้างไหมก็อาจจะมี FC ฮะนะบางครั้งก็จะมีแต่ว่าวันนี้อ่ะก็ยังจำได้สภาพ30บาทเท่าเองต่อเหรียญ2บาทที่งานปีต้นไม้แห่งชาติ แล้วปอปามีมาฝาก2เหรียญปี32 FC ฮะไม่ผ่านการใช้งานระดับนี้ใครที่ชอบเหรียญสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ FC เหรียญละ80บาทเท่านั้นเองนะปีพ.ศ. 2532 ไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะหลังจากนั้นก็ยังคงเป็นเหรียญ ของ5บาทที่สมเด็จย่าเหรียญละ110บาทนิกเกิลน้ำทอง เหรียญละ110บาทนิกเกิลน้ำทองจับนะ FC ปาปาบอกเลยนะฮะได้รับความนิยมอันดับที่2นะแล้วมาดูฮะ20บาทที่กาญจนาภิเษก นิกเกิลน้ำทองเหรียญละ50บาทเท่านั้นเอง ขยับเลยตรงนี้จะเป็นเหรียญ100บาทที่ลึกและ FC ฮะมากันเรื่อยๆมากันป่าปลายอันนี้รู้สึกจะเป็นของพระราชินีพันปีหลวงใช่ไหมน่าจะใช่ FC ฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหรียญของพระเทพนะของพระเทพ อ่ะวางไว้แล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเนาะโรงเรียนนายเรืออากาศอ้าวสรุปเลย FC ฮะนี่คือ50บาทที่ระลึกนะอ่ะ100บาทวันนี้ป้าให้ไปเลย100บาทเช่นเดียวกันนะเฉพาะ EP นี้ให้ราคาเท่ากันไปเลยเนาะแล้วเหรียญเนี่ยปา FC ฮะ ขอสัก330แล้วกัน EP นี้ EP หน้าค่อยกลับไปราคาเดิมปอปาจำได้นะฮะราคาเดิมอยู่ที่เท่าไหร่แต่วันนี้ปอปาให้ไปนะปอปาให้ไปปอปาจะรีบเลยปอปารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว FC ฮะ หลังจากนั้นมานักสะสมก็ส่งมาเรื่อยปอปาเองก็ยังไม่เจนจัดเลยไปกันง่ายๆเลยนี่คือเหรียญ ที่ระลึกทองแดงนะอันนี้ด้าน หน้าด้านหลังเอาให้ดูเอา FC ฮะนะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็มาดูเหรียญนี้เอามาดูด้านหลังกันเนาะปอปายังไม่ทำรายการเลย FC นะแต่นักสะสมเขาขอติดมาอ้าวเราก็มาแบ่งปันกันไปเหรียญที่ใหม่สวยงามเลย FC ถ้าดูแล้วนะไม่มีร่องรอยกันเลยเนี่ยนะขึ้นอยู่กับใครชอบเก็บสะสมล่ะนะสวยงาม FC อ้าว เหรียญทองแดง3วาระแบบนี้ใช่ไหมปอปาให้ไปเหรียญละ140 บาททั้งหมดเลย นะปอปายังไม่ได้ทำราคาไม่ได้เจนจัดไม่ได้อะไรเลย <laughs> ใครอยากได้ฮะ ผิวสวยมากเลย FC ยังไม่มีร่องรอยเลยนะ140 บาท140 บาทแล้วก็140 บาท FC ฮะขยับมาดูของเหรียญของพระพี่นางเธอชนิดราคาหน้าเหรียญ20 บาทใช่ไหม นี่คือน่าจะเป็นเหรียญนิกเกิลขัดเงานะ นี่เหรียญของพระพี่นางเธอ FC ฮะ84 พรรษาใครอยากได้เหรียญนี้สวยงามมากๆสวยจริงๆ FC ฮะ เหรียญละ700 บาทเท่านั้นเองนะไปพร้อมปกไปพร้อมใบเซอร์กันแบบนี้เลย จำนวนการพิมพ์จริงเขาไม่ได้เยอะนะ FC ไม่ได้เยอะนะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละ700 บาท เหรียญละ700 บาทหลังจากนั้นมาดูเหรียญหน้าเหรียญ150 บาท FC ฮะน่าจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษก เงินนะฮะ50 150นะหน้าเหรียญ150 บาท FC ฮะนะเหรียญเงินหน้าเหรียญ150 บาทใครอยากได้เหรียญนี้น่าจะประมาณ650นะ FC นะเหรียญนี้700เหรียญนี้น่าจะประมาณ650โอเคเนาะหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญละ150 FC ฮะปะปาให้ไปเลย ว่าจะไม่มีเข้ามาก็มีเข้ามา FC ฮะเขาเข้ามากันอย่าง ข้ามวัน2 วัน3 วันก็มากันทีนึงได้มาปะปาก็มาวางให้เอาวันนี้ปะปาขอเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเอง ไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บยังไม่เจอเหรียญวิงวิง FC ฮะนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิ่งเขาเป็นเนื้อดีบุกใช่ไหมถ้าไม่เก็บจริงๆอ่ะรักษาจริงๆอ่ะเขาก็จะออกในรูปแบบ เก่าเก็บแบบนี้โอเคเนาะอ่ะเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นขยับเลยขยับมาดู FC ฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ้าวใครอยากได้เนี่ย25 สตางค์ผ่านการใช้งานนั่นแหละ FC ฮะแต่ก็ยังผ่านการใช้งานเอาใครอยากได้ ประมาณเหรียญละ 2-3 บาทมั้งไปถามแอดมิน25 สตางค์ปี500นะเนาะเขาผลิตเยอะนะเอาวางไว้แล้วใครอยากได้ก็ประมาณ 2-3 บาทนี่แหละแต่ว่าพอมาดู5 สตางค์ปีพศ2500เช่นเดียวกันเหรียญนี้ FC ฮะสภาพยังคมอยู่เห็นไหมเอาใครอยากได้มาปาให้ไปเลยเหรียญละ20 บาท นะ20 บาทถ้าผ่านการใช้งานก็ผ่านไม่มากกับ FC ขอเหรียญละ20 บาทเนาะหลังจากนั้นเหรียญนี้ขอ40 บาท FC ฮะตามสภาพผิวเลยนี่คือ50 สตางค์ บล็อกตัวหนังสือบาง FC 5 ปี2493เหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญนี้โอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาถึงเหรียญสมัยรัชกาลที่5ตามสภาพเลย FC ฮะตรงนี้ตามสภาพเลย ก็เป็นเหรียญทองแดงอัด ทองแดงอัด FC ฮะ ตาพระบรมรูปด้านหลังพระสยามเทวาธิราชแบบนี้เอาเหรียญนี้ FC ฮะปอปาให้ไปเหรียญละ50 บาท นะไปตามภาพเลยเหรียญละ50 บาทแต่พอมาเหรียญนี้ FC 5ก็จะเป็น100 บาทนะปอปาจะดูสภาพผิวที่พื้นผิวเหรียญด้วยเหรียญนี้50 บาทพอต่อมาเหรียญละ100 FC ฮะ หลังจากนั้นก็มาดูพระสยามเทวาธิราช ขนาดเสี้ยวทองแดงเสี้ยวก็ไปตามภาพเลย FC ฮะตรงนี้ก็เหรียญละ100เช่นเดียวกันนะเหรียญละ100เช่นเดียวกันก็ไม่แพงสำหรับนักสะสมที่ยังไม่มีเลยนะก็คงจะไม่แพง FC ฮะเพราะเขาเป็นเหรียญโบราณนะก็สภาพผ่านการใช้งานระดับนี้นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าสภาพผิวสวยกว่านี้จะจัดผ่านการใช้งานก็ตามราคาจะสูงลิบเลยโอเคไหมฮะประมาณนั้นเนาะอ่ะเหรียญละ100 บาท หลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญละ150 บาท FC ฮะทำไมต้องใส่ตลับฮะเพราะว่ามีสภาพผิวค่อนข้างดีอยู่นะดีกว่านะ FC ฮะแอดมินเขาก็ใส่ตลับไปให้เลยนี่ก็คือเหรียญ ตรงนี้จะเป็นเหรียญขนาดอัด FC ฮะรุ่นเดียวกับเหรียญนี้แหละนะเป็นเหรียญขนาดอัดแต่เขาเป็นตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์สภาพเขายังสมบูรณ์กว่าใส่ตลับไว้ FC ฮะก็มีอัตราจอปลอนะอัตราจอปลอ2เหรียญก็เป็นจส1236ใช่ไหมแล้วก็จส1244FC ฮะราคาเดียวกันเลยนะวันนี้ให้ไป นะตามสภาพให้ไปตามสภาพนั่นแหละ เหรียญละ150 บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็ขยับมาดูโสรส FC ฮะขนาดโสรสเล็กที่สุดนะ FC ฮะตามภาพเลยวันนี้ปาปาขอเหรียญละ150ทั้งหมดเลยนะ EP หน้าก็น่าจะโดน200เหมือนกันสภาพแบบนี้นะวันนี้ปาปาตั้งราคาไว้ที่เหรียญละ150 บาทแบ่งปันนักสะสมช่องของปาปากันไปก่อนนะโอเคเนาะสวย FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่เขาค่อนข้างจะชำรุดน้อยเราก็เลยต้องนำมาแยกสภาพผิวแล้วก็ถ้าใส่ตลับได้ก็จะใส่ตลับไว้ให้แบบนี้นะ ให้ดูเอา ใช้ได้เลย FC ผ่านการใช้งานนั่นแหละ แต่เขายังสมบูรณ์อยู่โอเคเนาะแต่ถ้าหากผิวเป็นลุ้งเงาอยู่ใน FC ราคาก็จะสูงกว่านี้นะถ้าหากสภาพขอบสมบูรณ์เหรียญยังสมบูรณ์แบบเดียวกันแต่ว่าถ้าหากเงากว่านี้ ราคาก็จะสูงกว่านี้อ่ะทั้งเหรียญโสรสจปลแล้วก็อัดจปล4เหรียญนี้ FC ฮะเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเอง ขยับเลย FC ฮะมาดูเหรียญ5บาทคุดตรงปีพศ 2525 โค้ด28ทั้ง2เหรียญนะปะป่ายิงกล้องดูแล้ว FC ฮะตรวจสอบดูแล้วเหรียญนี้2เหรียญนี้สภาพไกลกันสภาพไกลกันนิดนึงแต่เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทั้งคู่อย่าใจถอดนะฮะ FC ปะปาพูดอย่างนี้นะอ่ะ ไปกันเลยเหรียญนี้200 บาทฮะเป็นนิกเกิลน้ำทองจับแต่เหรียญนี้นิกเกิลน้ำทองจับ หนากว่า หลุงกว่าเอากันง่ายๆเลยนะเหรียญสวยกว่า ไม่ผ่านการใช้งานทั้งคู่ FC แต่ปะปาต้องพูดแบบนี้เพราะสภาพผิวเนาะอ่ะ เหรียญแรกย้ำอีกรอบฮะเหรียญละ200แต่ตรงนี้250 บาทให้สังเกตดูสภาพผิวเหรียญด้วยนะ FC เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะหากผ่านการใช้งานแล้วหรือว่าเป็นผิวน้ำลุ้งธรรมดาบางทีราคาเขาก็จะไม่ถึงระดับนี้ดีนะโอเคเนาะปะปาก็ตั้งไปเพราะปะปาเห็นสภาพเหรียญสวยอ่ะ FC ฮะเหรียญปีเดียวกันพศเดียวกันสภาพก็แตกต่างกัน มีแน่นอนนะ อ่ะ200 250 บาทไปคุยกับแอดมินเอาหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญละ400 FC ฮะ ไลท์จุดลา เม็ดสีดำ เท่าที่ดูนะฮะนี่คือเหรียญ5บาท คุดเก้าเหลี่ยมปีพศ 2515 เหรียญนี้ถือว่าสวยสุดกันเลยทีเดียวนะแทบจะไม่ให้เห็นคราบกันเลยไม่มีสิ่งแปลกปลอมเจือปนบนเนื้อเหรียญกันเลย FC ฮะก็ลองดูเนาะอ่ะเหรียญละ400บาทเหรียญละ400บาทอ่ะขยับเลย FC หลังจากนั้นมาดูเหรียญ5บาทปี46ถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วขอบกลางเหรียญค่อนข้างสมบูรณ์ FC ฮะใครอยากได้ เหรียญละ500บาทตามสภาพหากสภาพขอบบินด้านหน้าด้านหลังชัดเจนมีของแข็งกระทบกระแทกเป็นแผลเป็นด้านหน้าด้านหลังชัดเจนราคาเหรียญก็จะตกไป400 350แล้วแต่สภาพผิวเหรียญ FC 5บาทปี46เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์กันเลยทีเดียวโอเคนะฮะปะปาตรวจสอบให้บ้างแล้วก็เหรียญละ500บาทเท่านั้นเองจำไว้นะหากขอบบินอะไรเห็นมาชัดๆเนี่ยปะปาก็ไม่ขาย500อยู่แล้วอันนี้ผ่านการใช้งานและสมบูรณ์ฉะนั้นแยกแยะสภาพผิวด้วย FC โอเคเนาะมา FC ฮะมาดูเหรียญละ700บาท700บาทนี่คือเหรียญ10 สตางค์ปีพศ 2500 เนื้อทองแดง เลข1หางยาว RFC ฮะเหรียญนี้ก็ผ่านสนามมาบ้าง ใครอยากได้ฮะนานๆจะเข้ามาเจอกันเสียดายเสียงปอปาไม่มันเนี่ยนะเอาใครอยากได้50สตางค์เนื้อทองแดงเลข1หางยาว FC ฮะปอปาตรวจสอบให้หมดแล้ว เหรียญนี้ใครอยากได้700บาท ดูที่เลข1ใน FC ฮะเลข1หางยาวนะเลข1หางยาวแล้วปอปาก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วว่าเลข1หางยาวแล้วก็ ถ้าหากจะมีการปลอมแปลง FC ฮะเป็นไปไม่ได้เลข1เขาจะไม่เหมือนกันเลข0จะไม่ค่อยเหมือนกันนะโอเคไหมฮะเหรียญนี้แชมป์ ของแท้แชมป์ FC ฮะเอาใครอยากได้ เหรียญละ700บาทอย่าลืมนะ FC หายากนะ10สตางค์ทองแดงเลข1หางยาวเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองราคาสูงกว่านี้ลิบเลยนะปอปายังไม่ทำการประกาศรับซื้อเลยเห็นเขาไอ้เนื้อทองเหลืองเลข1หางยาวก็เริ่มต้นกันที่หลายพันนะขึ้นอยู่สภาพ 2,000 เอ่ย 1,000 2,000 3,000 4,000 ไปจนหลักๆถ้าว่าราคาสูงก็โอ้โห 2-3 หมื่นเป็นหมื่นมั้งนะประมาณนั้นแต่ของเรามีทองแดง FC ฮะเหรียญละ700บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้น โอ้โห FC สวยงามมากๆสำหรับ10บาทที่ลึกครบ75ปีของการลูกเสือโลกสวยจัดๆปะปาบอกเลยนะฮะสวยจัดๆและสวยจริงๆถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนก็ขายกันระดับนู่นเลย900 1,200นะ900ยังไม่ได้ 1,200 แน่นอนบางที FC ฮะเอาวันนี้ สวยจัดๆฮะ ได้รับความนิยมอันดับที่2ของเหรียญ10บาทนิกเกิลกันเลยทีเดียวลองจากปีต้นไม้อ่ะสวยจัดๆ FC ฮะปอปาจะเก็บไว้ทำตัวอย่างนะไม่ได้ทำตัวอย่างเลยก็แบ่งปันไปอีกละอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้650บาทเท่านั้นเอง FC ดูสภาพผิวนิกเกิลนะฮะน้ำลุงนี่คือนิกเกิลน้ำลุง650บาทเท่านั้นเองด้านหน้าด้านหลัง FC ดูนะฮะเป็นน้ำลุงจับกันเลยนะโอเคไหม650บาทรีบนะ FC มีแค่เหรียญเดียวนะไม่ได้เข้ามาบ่อยแล้วเพราะว่าเป็นเหรียญผลิตไม่เยอะอ่ะ10บาทงาน ครบ75ปีของการลูกเสือโลกนะมีแค่เหรียญเดียวสภาพสวยจัดเลย FC 650บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญสมัยรัชกาลที่5กันบ้าง FC ฮะนี่คือเหรียญหล่อ5ตราแผ่นดินสภาพเดิมผ่านการใช้งานนั่นแหละปาก็ตรวจสอบไปแล้วดูตาแผ่นดินให้แล้วอะไรประมาณนี้นะสองเหรียญเนี่ยไม่มีรสเหมือนกันแต่สภาพแตกต่างกันนะฉะนั้น FC มาดูราคากันเหรียญนี้ FC ฮะปาขอแค่เหรียญละ500เท่านั้นเองนะขอ500ตาแผ่นดินเขาก็ได้ลบเลือนยุบลงไปกันบ้างนะนี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ถึงกับช้ำสุดๆนะยังไม่ช้ำมากช้ำแบบธรรมดา FC ฮะถ้าช้ำน้อยกว่านี้คมชัดกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้อย่างนี้นะปาขอ500บาทเท่านั้นเองนะใครชอบ เหรียญสวยเนื้อเงินก็ไปล้างทำความสะอาดเอา FC ฮะลงน้ำยานะเหรียญนี้500บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็มาดูรอ5ตราแผ่นดินปาบอกแล้วว่าเหรียญปีเดียวกันชนิดราคาเดียวกันสภาพ แตกต่างกันอาจแตกต่างกันเหมือน2เหรียญนี้แน่นอน FC ฮะอันนี้เราดูตราแผ่นดินนะตราแผ่นดินนี่แบนละแต่เหรียญนี้ FC ฮะคมชัดเลยนะไม่ว่าจะเป็น รัศมีหรือว่ายอดมงกุฎไม่รู้เลย FC ฮะนะปลายคทาอะไรประมาณนี้รวมมาถึงช้างสามเสียนนะงาช้างงวงช้างเห็นหมดเลยปอปาไม่มั่นใจตรงนี้เรียกราชคตราชสีห์อะไรหรือเปล่าสังเกตดูนะ FC นะนี่คือการนำเสนอนะเป็นเรื่องธรรมดา FC ฮะเขาคมชัดจริงๆนะเหรียญนี้คมชัดจริงๆด้านหลังนี่โอ้โหต้องบอกเลย FC ฮะ สวยอ่ะด้านหน้าก็ระดับนี้ด้านหน้าเขาก็จะมีร่องรอยกันบ้างนะแต่เขา มาได้เปรียบตรงด้านหลัง FC ฮะ ด้านหน้าก็จะมีร่องรอยเห็นแบบนี้เนาะอ่ะแต่เหรียญนี้สวยต้องยอมรับว่าสวยสวยระดับนึงเลยผ่านการใช้งาน FC ฮะเหรียญนี้700 บาท700 บาทปอปาขอด้านหลังแล้วกัน FC นะฮะด้านหน้าเขาก็ปอปาเข้าใจว่ามีร่องรอยบ้างนะแต่เครื่องราชเขาก็ยังคมชัดอยู่นะถ้าไม่มีร่องรอยด้านหน้าเลยเนี่ยราคาก็คงจะไปแตะระดับจริงๆ FC ฮะ 1,200 1,400 ก็เคยขายกันมานะถ้าเขาคมแบบด้านหลังเนี่ยนะโอเคเนาะเหรียญนี้700 บาท FC นะเหรียญนี้ก็500แล้วเหรียญนี้ก็700แล้วนะประมาณนั้นโอเคเนาะหลังจากนั้นจบจากสมัยรัชกาลที่5แล้ว เราขยับมาดูเหรียญ1สลึงสมัยรัชกาลที่6กันบ้างปี2462 FC ฮะถือว่าเป็นเหรียญถ้าพูดจริงแล้วหาง่ายที่สุดนะแต่เหรียญนี้ความคมชัดเขายังเยอะเห็นไหมฮะใบหูช้างยังมีเส้นวิ่งอยู่ดวงตาช้าง อ่ะ FC ฮะก็ดูจุดหลักๆเนาะก็ยังไม่ลบเลือนกันสักเท่าไหร่มองเห็นชัดเจนอยู่ปี2462ด้านหน้าก็ประมาณนี้ FC ฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ค่อนข้าง ยังมีความสมบูรณ์อยู่อ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ปอปาไม่มั่นใจเหรียญนี้เท่าไหร่นะปอปาลืมราคาแล้ว เหรียญนี้เท่าไหร่เอ่ย200หรือว่า180 FC ไปคุยกับแอดมินเอานะ น่าจะประมาณ200แล้วก็คมชัดอยู่ถึงแม้จะหาง่ายกว่าปีอื่นเท่าที่เรารู้กันแต่ก็ยังคมชัดอยู่เนาะหรือยังไงไปคุยกับแอดมินนะประมาณ108ถึง200นี่แหละปอปาจำราคาไม่ได้จริงๆนะปี62หลังจากนั้นมาดู60ฮะ60ไม่ใช่60 60 FC ฮะก็มีคราบแบบนี้นะมากันแบบเดิมๆปี60นะสภาพเขาจะไม่คมเท่าปี62หรอกถ้าพูดกันจริงๆนะจะไม่คมเท่า FC ฮะแต่ว่าเขาจะหายากกว่านิดนึง เหรียญนี้ก็น่าจะ200เต็มๆ FC ฮะใครชอบเหรียญสวยก็ไปลงน้ำยาได้นะโอเคไหมอ่ะเขาจะหายากกว่าปี62 FC สำหรับ60นะวันนี้สภาพเขาไม่เท่าปี62หรอกแต่ว่าความหายากของเขาจะหายากกว่านิดนึงเอาปี60ลองดูก่อน FC เหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะ หลังจากนั้นเรามาดู1บาทกันบ้าง นี่คือ1บาทช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6นั่นแหละ FC นะปี60อ่ะเหรียญนี้ไปกันเลย FC ฮะใครอยากได้นี่คือเหรียญ1บาทช้าง3เสียนเหรียญกระสาบเงินปีพ.ศ. 2460 โอเคเนาะ สวยมาก FC ฮะด้านหน้าถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะใช้ได้ระดับหนึ่งเลย อ่ะประมาณนี้แหละ FC ฮะ อ่ะก็มีร่องรอยกันบ้างเนาะมีร่องรอยกันบ้าง ใครอยากได้เหรียญนี้850 บาทให้ไปก่อนนะปาปาบอกเลยนะถ้าไม่ติดตำหนิตรงเนี้ยเหรียญนี้ก็จะไประดับ900 950เป็นพันขึ้นไปตามสภาพ ความสมบูรณ์ของเหรียญเหรียญนี้ปาปาขอ850เท่านั้นเองอ่ะ มาหลังจากนั้นปิดท้ายรายการกันด้วยเหรียญสมัยรัชกาลที่7จบจากรัชกาลที่5รัชกาลที่6เรามาต่อกันที่เหรียญสมัยรัชกาลที่7 FC ฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์ สยามรัฐสมัยรัชกาลที่7ปีพ.ศ. 2472 หาพบเจอได้ยาก นะเหลือน้อยหาพบเจอได้ยาก นะถ้าพูดตามข้อมูลแล้วเรารู้กันว่าเก็บนำเหรียญเหล่านี้ FC ฮะนะของรัชกาลที่7นั้นไปบอกว่าไปหลอมเลยใช่ไหมฮะเอาเนื้อเงินไปใช้เป็นของสมัยรัชกาลที่8ใช่ไหมนะถ้าที่ข้อมูลได้มาปอปาก็ยังไม่ลึกเลยข้อมูลอ่ะเอาง่ายๆเลย ปอปาบอกเลยนะว่าหายาก ยังไงก็ยังหายากอยู่เอาเหรียญนี้ FC ฮะสภาพค่อนข้างใช้ได้เลยนะถือว่าถ้าเป็นผ่านการใช้งานก็ผ่านการใช้งานแบบสมบูรณ์และ FC ประมาณนี้แหละดูเอานะ ใครอยากได้เหรียญนี้ราคาจะสูงหน่อย FC นะ เคยเห็นไหมปาปาจะนำมาลงทุก EP เนี่ยค่อนข้างยากนะรอ5ตราแผ่นดินนะเหรียญสมัยรัชกาลที่6ประมาณนี้ก็ว่าหายากกันแล้วแต่ถ้าเรามาดูสังเกตดูฮะนะ ปาปาไม่เคยนำมาวางได้ถึง3เหรียญสักครั้งเลย นะเพราะเขาหายาก นะยังจำไม่ได้ว่าแทบจะไม่มีมั้งเอามาวางทีละ3เหรียญเนี่ยไม่มี อ่ะโอเค FC ฮะเหรียญนี้ใครอยากได้เหรียญละ900 บาท ปาปาว่าหายากนะปาปาว่าหายากเลยแหละ ช้างยืนแท่นเนี่ย FC สมัยรัชกาลที่7ชนิดราคาหน้าเหรียญ25 สตางค์หากเป็น50 สตางค์แพงกว่านี้ประเดี๋ยวป้าปาจะนำ50 สตางค์แล้วก็25 สตางค์เนี่ยมาประกาศรับซื้อกันทักทีป้าปาเว้นวรรคไปนานแล้วมาระยะหลังกล่องเข้าเยอะใช่ไหมก็ไม่มีเวลาที่จะประกาศรับซื้อเหรียญไงนะ <laughs> เปิดแต่กล่อง ให้กับเจ้าของเหรียญเขาได้ดูกันด้วยเนาะขณะเหรียญหลักๆเนี่ยแบบนี้ป้าปาก็ยังไม่ค่อยทำรายการเอาใครอยากได้เหรียญนี้ FC ฮะ ช้างยืนแท่นรัชกาลที่7เหรียญละ900 บาทประมาณนี้แหละแย่กว่านี้หรือประมาณนี้ก็จะขายกันอยู่ประมาณ800 900นี่แหละ FC โอเคไหมขึ้นอยู่กับว่านักสะสมท่านใดยังไม่มีราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับ25 สตางค์สมัยรัชกาลที่7 2472 สยามรัฐ FC ฮะปิดท้ายรายการของ EP นี้เนาะก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายกันละใครอยากได้รายการไหนไหมตรงกับตั้งใจท่านนะอยากได้ท่านยังไม่มี หรือใครที่มีแล้วอยากเก็บสะสมต่อขณะที่ราคาเหรียญณปัจจุบันนั้นยังไม่แรงมากนักเป็นโอกาสทองของคนจ่ายเงินซื้อเหรียญ FC ฮะก็นะยินดีฮะเข้ามาจับจองมาพูดคุยกับแอดมินช่องทางการติดต่อปะปาขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วคุยกับแอดมินได้เลยปื๊ดนี่คือรายการเหรียญใน EP นี้ FC ฮะ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายพอดีปะปารู้สึกจะไม่ค่อยสบายเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแอดมินนั่นแหละเนาะเดี๋ยวปะปาไปกินยาพักผ่อนแป๊บหนึ่งคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ